นี่เป็นภาพบ้านสไตล์โมเดิร์นหลังกระทัดรัดสวยงามของชาวบ้านตำบลนาสีนวลอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามซึ่งสร้างไว้ในรูปแบบของบ้านสวนแบบทันสมัยซึ่งใช้งบประมาณในการก่อสร้างทั้งสิ้น สองแสน บาทโดยนายการันดวงจันทร์ชาวบ้านอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามซึ่งเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างบ้านสไตล์โมเดิร์นหลังดังกล่าวได้กล่าวว่าตนรับเหมางานก่อสร้างบ้านมาประมาณสิบปีแล้วโดยรับเหมาทั้งประเภทงานบ้านปูนและก็งานบ้านไม้และที่เห็นอยู่นี้ถือเป็นแบบบ้านที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในช่วงนี้โดยบ้านหลังนี้ตนรับเหมารวมทั้งค่าแรงและค่าอุปกรณ์จำนวน สองแสน บาทโดยตัวบ้านมีขนาด สามคูณห้า เมตรเทพื้นทำหลังคายื่นออกมาจากตัวบ้านโดยรอบอีกหนึ่งเมตรภายในมีห้องน้ำในตัวพร้อมกับสุขภัณฑ์เครื่องทำน้ำอุ่นพื้นที่ หนึ่งจุดห้าคูณหนึ่งจุดห้า เมตรดีไซน์ฝ้าเป็นฝ้าหลุมเพื่อที่จะให้ดูทันสมัยสวยงามหลังคามีฉนวนกันความร้อนให้ด้วยพร้อมทั้งเดินระบบน้ำและระบบไฟให้ทั้งหมดซึ่งการดำเนินการทั้งหมดนี้รวมอยู่ในราคาเหมาก็คือราคา สองแสน บาทโดยนายการันได้กล่าวเพิ่มเติมว่านอกจากบ้านในรูปแบบบ้านรีสอร์ทหรือว่าบ้านสวนกระทัดรัดทันสมัยแล้วตนยังรับออกแบบก่อสร้างบ้านอีกหลากหลายสไตล์เช่นหลังที่เห็นอยู่นี้เป็นบ้านสไตล์ยุโรปสองห้องนอนสองห้องน้ำมีห้องครัวห้องรับแขกขนาดตัวบ้าน เจ็ดคูณสิบสาม เมตรตนเหมาก่อสร้างในราคา เจ็ดแสน บาทและจากที่ตนรับเหมาก่อสร้างมานานกว่า สิบ ปีทำให้มีลูกค้าที่ชื่นชอบในผลงานบอกกันปากต่อปากทำให้มีงานจ้างเหมาก่อสร้างบ้านเข้ามาอย่างต่อเนื่องโดยผู้ที่สนใจสามารถโทรปรึกษาหารือเกี่ยวกับการก่อสร้างบ้านได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ครับ
สวัสดีครับสัมภาษณ์นะครับ เห็นบ้านหลังกระทัดรัดสวยงาม เห็นว่าราคาบ่เบานำนะครับ แล้วก็เป็นสไตล์ที่เอิ้นว่าไผเห็นนี่ก็มักครับครับบอกสู่ฟังนะครับ อันหลังนี่เป็นเป็นสไตล์จังไดครับ ขนาดแบบใดจังไดครับ
อ๋อไอเป็นอ่าโมเดิร์นครับ
สายโมเดิร์นครับ
ครับสไตล์โมเดิร์นอ่าห้าคูณสามเมตรครับ
ห้าคูณสามเมตร
ครับหน้ากว้างห้าเมตรแล้วก็ระยะความลึกสามเมตร แล้วก็มีห้องน้ำอ่าหนึ่งจุดห้าคูณหนึ่งจุดห้าครับ
อืม ครับครับก็ก็คือนี่คือนี่คือตัวบ้าน แต่ว่าผมเห็นไอ้เทปูนอ้อมออกมานี่นี่บ่ได้นับแม่นบ่
แม่นครับอันนี้ยื่นออกมาฝั่งละเมตรครับคือหน้าหลังอย่างละเมตร
อืม อ๋อยื่น
ที่ยื่นชายคาออกมา
อ๋อยื่นมาอีกครับครับนี่นี่ก็แล้วแล้วเทปูนกับเทปูนเพิ่มออกมา
ครับ
เพื่อให้เป็นฐาน
แม่นอันนี้เทียม กันกันทรุดให้ให้ลูกค้าทุกหลังครับ
อืมครับ
เป็นฟรีบ่ได้คิดค่าค่าแรง
ครับครับเอาเอาพาพาพายางเบิ่งหน่อยครับเป็นจังไดครับ
เอาได้ได้
ความโดดเด่นเนี่ยฮะเห็นเริ่มต้นก็มีบันไดขึ้นไปเลย
ครับมาได้สามคันครับ
สามขั้นโอ้บันไดนี่ก็หมายถึงว่าประตูใหญ่เติบเฮ็ดบันไดเข้าไปนี่ประตูเป็นบาน
ประตูสองเมตร
บานเลื่อน
ครับวันเดือนฝั่งละเมตรครับ
บานเลื่อนจักเมตรครับเนี่ย
อ่าฝั่งละเมตรครับเป็นสองเมตร
สองเมตรอ๋อประตูความกว้างสองเมตร
ครับ
ครับครับเอาละครับ
แต่ที่มีเบรกเกอร์ไฟพวกนั้นให้เรียบร้อยครับ
อ๋อนี่เป็นระบบ safe เบเกอร์ครบโอ้ห้องน้ำอ่า
ครับเบเกอร์น้ำอุ่นอันนี้เป็นห้องน้ำครับ
เบเกอร์น้ำอุ่น อ๋อห้องน้ำห้องน้ำนี่ก็กระทัดรัดพอดี
ห้องน้ำกระทัดรัดครับ ครับมีน้ำอุ่นมีหยัง
ประมาณเท่าไหร่นี่เมตรครึ่ง
ครับเมตรครึ่งครับ
อ่าเมตรครึ่งคูณเมตรครึ่งครับสังเกตก็สิมีดีไซน์นะครับอืมมีแต่งหน้าด้วยน้ำ
ครับ ครับ
อ๋อมีเราเห็นมีกระจกครับ
ส่วนฝ้าเป็นฝ้าฝ้าหลุมครับ
เป็น ฝ้าหลุม
ครับฝ้าหลุมไม้ไม้อย่างดีเลย
อืม นี่เป็นฝ้าหลุมเนาะ
ครับ
ฝ้าหลุมก็สิมีไฟฝังไว้
ครับ
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นเอ่อบานกระทุ้งได้
อ๋อครับ นี่ก็เป็นบานกระจก
ครับมันยกกระทุ้ง
ครับกระทุ้งออกแล้วก็มีเป็นบานเลื่อนกระจกบานเลื่อน
แต่แอร์กำลังมาติดครับมื้อนี้
อ๋อเดี๋ยวก็ติดแอร์อีก
มื้อนี้แอร์กำลังเข้ามาครับ
โอ้เราเราเห็นเห็นหลังคานี่เป็นไงฮะหลังคาเนี่ย
หลังคานี่เป็นอ่าหลังคาเมทัลชีตครับมีฉนวนกันความร้อนพร้อม ส่วนฝ้าฝ้าฉาบเรียบกันกันกันฝนกันน้ำได้บ่มีพองครับ
อืม ครับ
ส่วนส่วนด้านในก็เป็นฝ้าฝ้าหลุมครับ
อืม
ฝ้าหลุม
เป็นเป็นไอ้บ้านเอ่อสไตล์โมเดิร์นซีเมนต์ทั้งข้างหลัง
แม่นครับผม
อืมครับครับเสาเสาเยอะต้นครับเนี่ย
คือ เสาทั้งหมดหกต้นครับ
อ๋อเสาหกต้น
ครับห้องน้ำสองแล้วก็ตัวอาคารนี่สี่ต้น
อืมครับครับใช้เวลาสร้างโดนมาไหนครับเนี่ย
อ่าบ่ถึงเดือนครับ
อ๋อพอถึงเดือนก็เสร็จแล้ว
แม่นครับเทเทคานใหญ่เลยครับเทคานเทตอม่อเรียบร้อย
อ
อ่าลูกืค้าเพิ่นให้เฮ็ดน็อกดาวน์เพิ่นว่ามันมันมันบ่
ม
work น็อกดาวน์มันมันมีการผุพังเด้อตอนนี้ปลูกสร้างขึ้นติดพื้นเลยบ่มีปัญหา
อืมเอา
ส่ำสร้างบ้านหลังใหญ่แล้ว
เอาแข็งแรงไปเลยดีกว่าว่าซั่นเถาะ
แม่นคานคานก็คานสี่สิบครับคานยกสูงขึ้นมา
ครับ อ
อันืนี้ไฟบ่ทันได้เข้าเอาเครื่องปั่นไฟมาเฮ็ดจนแล้ว
ม <laughs> ครับเดี๋ยวเราก็เซ็ตระบบไฟให้น้ำทั้งหมด
แม่นครับ
อ๋อครับครับ
คือคือคันไฟมาผมก็มาเซตระบบไฟให้คือเก่า
อืมครับครับเอาเอาทั้งหมดครับราคา
อ่าตัวนี้อยู่สองสองแสนครับ
สองแสนพอดี
แม่นสองแสนพอดีถ้า
เลขกลมๆอืมครับสองแสนพอดีนี่ก็คือเหมากันเลย
แม่นครับ แม่น แม่นครับ
ค่าอุปเอ้ยรวมเหมือนค่าอุปกรณ์ค่าสร้างค่าหยังทั้งหมด
อ่าทุกอย่างครับพร้อมเขาอยู่อันนี้เจ้าของเพิ่นทันได้เห็นเนี่ยเจ้าของเพิ่นอยู่กรุงเทพ
อ่า อืม ครับครับส่งที่รูปเพิ่นเบิ่ง
อ่าส่งรูปเพิ่นเพิ่นว่าพอใจครับเพิ่นว่า
พอใจว่าครับ
พอใจครับว่า
อ๋อ ครับครับนี่ก็คือครบหมดทั้งบ้านจนเสร็จอ่าแล้วก็ทุกอย่างเลยระบบฟงระบบไฟ
แม่นครับ ครับผม แม่นครับ
อ่าระบบนงระบบน้ำอืมครบ
ทุกครบหมด พร้อมเขาอยู่ซ้ำซื้อบ้านครับ
อืมครับเฮ้ยเทื่อจังสิมัน ยามมันห้างมันหยังสิเอาเทื่อเทื่อเขาว่าห้วยเฮ็ดแล้วป๋าทิ่มไปเทื่อมันห้างแล้วสิมีรับประกันบ่จังซี่ไหมครับ
อ่า คือทางบริษัทรับประกันให้ปีหนึ่งครับ
อ๋อ
ไฟขาดหรือมันแตกร้าวหยังเราเราซ่อมให้ปีหนึ่งครับ
อื
ปีหนึ่งคือ
ม
service ทุกอย่างเลยครับ
ก็คือตัวบ้านตัวหยังถ้าเกิดความเสียหายต่างๆเนี่ย
ครับผม แม่นครับ
ก็คือรับประกันปีหนึ่ง
แม่นครับ
อ๋อครับรวมถึงระบบไฟระบบน้ำต่างๆเออ
ทุกอย่างครับทุกอย่างรับประกันปีหนึ่งแม่นสิแม่นสิปลูกสร้างกันแบบใดก็คือผมรับประกันในปีหนึ่งอยู่แล้ว
อืม อืมครับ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 เป็นจั่งใดครับเฮ็ดเฮ็ดมาโดนแล้วบ่ครับรับรับสร้างบ้านนี่ครับ
ครับ อ๋อขนาดนี้เขาย่างสิบปีนี่แหละครับ
อื
อ่ ให้เขาสิบปีแล้ว
ม ครับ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 แสดงว่าแสดงว่ามีความหลากหลายเรื่องของเรื่องของของแบบบ้านต่างๆด้วยนี่
แม่น ครับอ่าอันไหนลูกค้าเพิ่นบ่เข้าใจก็โทรโทรถามโทรคุยกันได้ผมผมสิอ่าอธิบายให้เพิ่นฟังว่าแบบนั้นดีแบบนั้นบ่ดีจั่งซี้นะครับ
อืมครับ
เอ่อราคามันมันไปได้หมดบ่ว่าสิเป็นราคาสูงหรือราคาต่ำเราก็จูนเข้าหากันได้ครับ
ครับ ครับครับเอาหลังหลังน้อยๆสิเป็นเป็นจังไดครับไอ้ตลาดดีบ่ช่วงนี้
อ่าคนก็ตอบตอบรับดีครับหลังประมาณนี้ครับ
อืม
เพราะว่าราคามันก็บ่ถีบกันกับน็อกดาวน์
อืม
ได้ของคุณภาพพร้อมของมาตรฐานพร้อมจั่งซี้ครับ
มันคงแข็งแรง
รับประกันปีหนึ่งพร้อม จั่งน็อกดาวน์เพิ่นบ่รับประกันเนี่ยครับขายแล้วก็ทิ้งไปเลย <laughs> แต่เพิ่นนี่รับประกันปีหนึ่ง
<laughs> อืมรับประกันก็คือยังมีหยังก็ดูแลนะครับ
แม่นครับอยู่อยู่อำเภอนี่ขึ้นสิบหลังครับเดี๋ยวนี้
เฉพาะกันทรวิชัยนี่ขึ้นขึ้นสิบหลังแล้วลักษณะนี้ครับบ้านลักษณะนี้
แม่นแม่นครับแม่นครับ อ่ามันมีหลากหลาย
มีหลากหลายอ๋อ
ครับแล้วแต่ราคาเงินของลูกค้า
อืมครับเอาถ้าพี่น้องสนใจครับอยากจะติดต่ออยากได้บ้านงามๆสิเป็นแบบกระทัดรัดหรือว่าใหญ่กว่านี้หรือน้อยกว่านี้นี่สิติดต่อแบบใดจังไดครับ
อ่า ครับ ครับอ่าติดต่อมาโดยโดยที่อ่าผมกรันดวงจันทร์ครับเบอร์ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดหรืออ่าติดต่อไปทางอ่าเพจของบริษัทดงเด็กคอนสตรักชั่นครับมันจะขึ้นอ่าเพจบริษัทดงเด็กคอนสตรักชั่นนะครับ
อืม ครับ
ก็จะมีโปรไฟล์ของบริษัทมีการเคลื่อนไหวว่าทำงานแบบใดแบบไหนมันจะมีดูให้หมดครับคือ บ้านทุกหลังก็อยู่ในเพจนั้นครับเข้าไปเข้าไปค้นได้ครับ
อืม ครับครับครับการันตีว่าเฮ็ดมาสิบปีแล้วเป็นสิบปีแล้วนะครับคุณการันนี่ก็คือเป็นเจ้าของเลย
ครับผม ครับ ครับเป็นเจ้าของเองนะครับ
ครับครับครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับสวัสดีครับ